สวัสดีครับวันนี้จากร้านมินิโปรเจคเตอร์นะฮะก็จะมารีวิวสินค้าทั้งหมดในกลุ่มของมินิโปรเจคเตอร์ของร้านของเรานะฮะ โดยที่ เริ่มต้นที่ตัวถูกสุดก่อนนะครับก็คือรุ่นนี้นะฮะ Thunder สามนะครับตัวนี้นะฮะเราจำหน่ายอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทโดยความละเอียดอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ พิกเซลนะครับสว่างสว่างลูเมนอยู่ที่ หกร้อย ลูเมนแท้ก็คือเต็มที่นะฮะคือสเปคจริงนะฮะอยู่ที่ หกร้อย ลูเมนนะครับผมมาดูที่ body ของเครื่องนะฮะก็จะเป็นลักษณะตัวเครื่องแบบนี้สามารถเชื่อมต่อได้ทุกอย่างนะครับ วี จี เอ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี แล้วก็ เอ วี ต่อกล่องดิจิตอลได้ทุกอย่างนะครับผมทีนี้เราก็มาดูภาพกัน นะฮะ นี่คือภาพนะฮะของ Thunder สามนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มราคานะฮะในส่วนของตรงนี้นะฮะความละเอียดนะครับก็ถือว่าโอเคชัดแจ๋วนะครับ ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเราผมจะมาเปรียบเทียบกับรุ่นที่สูงขึ้นมาอีกนะฮะ ต่อมานะฮะมันก็จะเป็นรุ่น Thunder แปดสิบ นะครับโดยทางรุ่นอ่า Thunder แปดสิบ ตัวเนี้ยก็จะมีความละเอียดที่สูงขึ้นอยู่ที่ แปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ พิกเซล อ่าความสว่างลูเมนที่ แปดร้อย ลูเมนนะฮะคือสเปคจริงของมันนะครับตัวนี้เราจำหน่ายที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมาดูที่ตัวเครื่อง ตัวเครื่องเป็น body สีดำนะฮะรูปแบบอ่าถือว่าเบาแล้วก็ดูรูปแบบเรียบง่ายดีนะฮะ โอเคครับทีนี้มาดูเปรียบเทียบอ่าระหว่าง Thunder สาม กับ Thunder แปดสิบ นะครับ แน่นอนครับเรื่องของความละเอียดที่แตกต่างคืออ่าแตกต่างกันนะแล้วก็ความสว่างนะครับผม Thunder สาม ก็จะแพ้อ่าของ แปดสิบ ไปนะฮะแต่ Thunder สาม ก็จะมีจุดที่ว่าตัวจอก็จะมีขนาดที่สามารถขยายใหญ่ได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นิ้วแต่ตัว แปดสิบ จะสามารถขยายใหญ่ได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วนะครับจุดเริ่มต้นของ Thunder สาม ก็อยู่ที่ประมาณอ่าสี่สิบ นิ้วแต่ตัวนี้สามารถย่อมาใหญ่สุดอ่าเล็กสุดได้ถึงอยู่ที่ สามสิบห้า นิ้ว นะครับ โอเคครับเรื่องของความละเอียดและความสว่างนะฮะก็แตกต่างกันออกไปนะครับผมต่อมามาดูรุ่นสเปคที่สูงขึ้นมาอีกนะครับก็จะเป็นรุ่น Thunder หนึ่งร้อย นะครับโดยตัวนี้มีความละเอียดเท่ากับ แปดสิบ เลยอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบอ่าแปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ หนึ่งพัน ลูเมน นะฮะสเปคจริงอยู่ที่ หนึ่งพัน ลูเมนตัวนี้เราจำหน่ายอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมาดูที่ body ตัว body มันลักษณะเหมือนคล้ายๆเหมือนพีระมิด นะฮะมีความอ่าเหมือนพีระมิดเลยนะฮะรูปแบบถือว่าดีไซน์ออกมาแต่งแนวกว่ารุ่นอื่นๆนะครับโอเคทีนี้มาดูภาพ นะก็มาดูเรื่องของภาพนะครับ อ๋อก็ถือว่าความละเอียดนะครับใกล้ๆเคียงกับ แปดสิบ แต่ว่า ก็จะมีจุดเด่นว่ามีลูเมนที่สูงขึ้นความสว่างก็จะทำให้ตัว ตัวภาพนะมีความสว่างสดใสขึ้นนะครับโดยที่สังเกตที่เสื้อตัวการ์ตูน ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะ สีเขียวแก่ๆนะครับตัวนี้ก็จะมีสีเขียวที่เขียวสดใสขึ้นมานะครับผมความเรียบเนียนนะฮะ กว่าตัวนั้นตัว Thunder หนึ่งร้อย ก็สามารถขยายได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ นิ้ว นะฮะซึ่งซึ่งมากกว่าตัว Thunder แปดสิบ นะครับผมตัว Thunder ตัวนี้นะฮะเราจำหน่ายที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะถือว่าคุ้มแล้วก็ได้จอที่ขนาดใหญ่ด้วย นะครับผมต่อมามาดูตัวที่สเปคสูงที่สุดในกลุ่มของ Mini Projector ของร้านเรานะฮะก็จะเป็นรุ่น Thunder หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับตัวนี้ความละเอียดนะฮะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบสี่คูณสี่ร้อยแปดสิบ นะฮะมีความสว่างลูเมนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ลูเมนนะฮะสเปคจริงนะครับเต็มที่ ตัวนี้เราจำหน่ายที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมาดูที่ตัวเครื่อง ลักษณะเหมือนทั่วไปนะฮะมีปุ่มบังคับด้านบนนะครับแล้วก็ด้านหน้าทำออกไม้เป็นเหมือนรังผึ้งในการระบายความร้อนนะครับสามารถเชื่อมต่อได้ทุกอย่าง เหมือนกันนะครับมาดูตัวสุดท้ายเรื่องของรีวิวภาพ สังเกตนะฮะผมก็จะเปรียบเทียบกับตัวหนึ่งร้อยก่อนว่ามันแตกต่างตรงไหนนะฮะ อ่านะฮะให้ดูจากตรงนี้นะฮะข้างล่างจะมีแสงสว่างที่สว่างกว่าด้านบนนะครับ แน่นอนนะฮะแต่ข้างบนมีเรื่องของความสมดุลเรื่องของความลูเมนแล้วก็ความละเอียดนะฮะทำให้แบบภาพเนี่ยออกมาคมชัด มากกว่าตัวข้างล่าง สังเกตนะฮะผมเปรียบเทียบตรงที่สีเสื้อก่อน สีเสื้อจะเหมือนลักษณะเหมือนเราเทสีไปไล่สีเฉดนะฮะเขียวเขียวแก่ไปอ่อนนะแต่ตัวนี้นะฮะจะมีเรื่องของเงาเข้ามาผสม นะฮะเงาเข้ามาผสมทำให้ดูคมชัดนะครับต่อมามาดูที่แขน แขนข้างล่างจะลักษณะเหมือนสีน้ำตาลสีเดียวแต่ข้างบนมีสีน้ำตาลเป็นจุดๆซึ่งบอกบอกว่าขนจุดๆนั้นมีสีอะไรที่แตกต่างออกไปมาก นะฮะขอบตานะครับเห็นเส้นขนที่ชัดเจนขึ้น นะฮะง่ายๆนะครับเส้นขนตรงนี้ได้ฮะเหมือนตัวนี้จะเรียบเนียนเลย แต่นี้เห็นเส้นขนทุกอนู นะครับผมซึ่งความแตกต่าง แน่นอนนะฮะเรื่องของความคมชัดที่สูงขึ้นนะตัวนี้เราจำหน่ายที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมทีนี้ก็จะไล่มานะฮะตั้งแต่ Thunder สามนะฮะถูกสุด สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท Thunder แปดสิบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Thunder หนึ่งร้อย อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็สูงสุดนะฮะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะอ่ามาดูที่ตัวชัดสุดกับ Thunder สามบ้างแตกต่างกันที่ตรงไหนนะฮะ ก็แน่นอนนะฮะ เรื่องของอัตราภาพนะฮะก็จะตัวนี้จะถูกกว้างกว่าตัวอื่น นะครับ จะสูงกว่าตัวอื่นเลยนะฮะแต่ส่วนสามตัวข้างล่างก็อัตราใกล้ๆกันใกล้เคียงกันเลย นะครับ นะความคมชัดนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู การ์ตูนการ์ตูนรีวิวนะฮะพร้อมกันเลยโอเคครับ